หนูนี่เวที
เออ
อ่าหลานสาวคนสวยจัดงาน Happy Birthday ให้ยายล่วงหน้านะคะ นี่คุณยาย
เออ
ห้ามไฮเด้อ อันนี้
ขอบคุณหลา
ดูจาน
ยๆ
Happy Birthday คุณยาย
อื ม
ล่วงหน้าว่าสุดยอดแล้วมาปีนี้คุ้มค่านะยาย
อืม คุ้มค่าคักปีนี้หลานเฮ็ดอิหยังบ่รู้จักซ้ำ
อ่ะนั่ง ให้ยายเป่าเค้ก
เออเป่าบ่ร้องเพลงเด้อมันสิอารมณ์ลึกไง
บ่ร้องเพลงเป่าบ่ได้อ่ะ
เอาโลดเนาะลูกเนาะ
เออเป่าเลยเป่าเลย
อ่ะเป่าเลยอ่ะ
เอ้ย
อวยพรทำไมอืม
อัน ให้ไผอวยให้ยายอวยตัว
เจ้าตัวอวยเนาะอืม
เอ้ยล่ะให้อยู่ดีมีแรงเด้อทำมาค้าขึ้น ให้มันหมานให้รวยๆให้พ่อ
สิบล้าน
ให้ได้สิบล้าน
ไว้แกให้หนูสิบล้าน
ให้ เสียไปไอ้ อันแสนหนึ่งให้ได้มาเป็นพันพันแสนพู้นเด้อ
เหมือนพันแสนผมว่าเป็นล้านหนูก็โอเคแล้ว
ขาดแต่ไฮดี้ เดี๋ยวไฮดี้ไปวันที่สิบเก้าวันเกิดยายอืม อันนี้ของหวานจ้า
ขอบคุณหลายๆ
อืม
กล่องสวยอ่ะ เขาเขียน Happy Birthday ด้วยน่ารักอ่ะ
Happy ยาอืม เชิญ
โอ้ยหลาน แม่ก็งงเอาอีนี่มัน Happy Birthday ยังกูบ่ทันฮอดอยู่
อันนี้เป็น ไม่เป็นขนม
ขนม
หรือเปล่าอุ๊ยขอโทษค่ะ
ดูบรรยากาศในร้านอาหารนะคะ
ให้รวยรวยรวย
อันนี้คือบรรยากาศในร้านอาหาร อันนี้อันนี้ข้างนอกเนาะ ข้างในก็จะมีอีกร้านอาหารใหญ่มาก
ราบรื่นการงานราบรื่น
ร้านอาหารใหญ่เลยจ้ะ
บ่ได้มีอุปสรรค
แซ่บป่ะหนู
ฮะ
แซ่บว่าสั่น คนงามว่าแซ่บ
อืม
คิดถึงลูกสาวกกจังเลย คันมานำมานำกันคือสิแฝดเนาะนางเนาะ ใส่สุดคือกันเน่ แซ่บบ่แม่
อะไรคนนึงหัวหยิกว่าสั่น